ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้เอาใจสายหวานนิดนึงเนาะสำหรับ Scoopy i นะครับตัวนี้ตัว top นะครับ ก็เหมือนเดิมจะพามาดูราคานะครับ แล้วก็สีสันเนาะว่ามีกี่สีนะครับ Scoopy i นะครับตัวนี้เป็น ตัว top สุดนะครับล้อแม็กนะครับขอบสิบสองเนาะ ตัวนี้ยางไม่มีแบบแบบเป็นยางแบบ tubeless นะครับแต่ไม่มียางในเนาะตัวนี้ ก็เป็นตัว top สุดเลยนะครับ ก็พามาดูนะครับก็จะมีกี่สีนะครับว่าตัว ล้อแม็กนะครับมีกี่สีนะครับ มีทั้งหมดนะครับสี่สีนะครับ ก็ใครชอบ Scoopy i นะครับตัว top ลองช่วยคอมเมนต์ได้นะครับว่าสวยไหมนะครับถูกใจไหมนะครับ เป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยสิบซีซีระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ เป็นเสื้อแบบลมเนาะไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ก็จะเห็นแต่ เป็นสีสีแล้วที่ผมเคยทำคลิปไปนะครับตัวนี้ผมจะมารวมนะครับ รวมสีนะครับทุกสีนะครับว่า สีไหนสวยสุดนะครับหรือว่าใครชอบสีไหนก็ช่วยคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ตัวนี้เป็นเบาะสีออกส้มๆเนาะ รุ่นล้อแม็กรุ่นนี้เป็นสีส้มๆหมดเลยนะครับโอ้ สวยไหมนะครับมีอยู่สีสีครับมีสีขาวขาวตัวนี้เป็นดำอ่าเป็นขาวเงานะครับ ส่วนน้ำเงินตัวนี้เป็นน้ำเงินแบบด้านๆนะครับแล้วก็เทาด้านนะครับขาวดำด้านนะครับ สีด้านจะมีอยู่สามสีนะครับ จุดเด่นของมันก็จะมีที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ ระบบ Eco Mode เนาะแล้วก็ Idling Stop นะครับ Eco Mode คืออะไรคือประหยัดน้ำมันนะครับ โหมดประหยัดน้ำมันเนาะแล้วก็ Idling Stop ก็คือเวลาจอดรถนะครับเครื่องยนต์ดับนะครับ ก็ใครใช้อยู่คอมเมนต์เข้ามาถามเข้ามาได้นะครับว่าชอบไหมนะครับ โอ้ ขาวเป็นขาวขาวเงานะครับ น้ำเงินนะครับน้ำเงินด้าน เทาด้านแล้วก็ดำด้านนะครับ ตัดด้วยชมพูนะครับดำด้านตัดด้วยชมพูนะครับที่กระจกนะครับ ก็ใครสนใจเนาะ ตารางเงินผ่อนเงินดาวนะครับแล้วก็ ใช้เงินเท่าไหร่ นะครับ ออกรถเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวท้ายๆคลิปผมจะพาไปดูเนาะ ว่าดาวเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่นะครับราคาเท่าไหร่นะครับ ก็ใต้เบาะก็จะ เหมือนเดิมครับมีเหมือนเดิมนะครับก็เป็นกล่องใหญ่มากนะครับเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้นะครับแล้วก็ สติกเกอร์ปีสองพันยี่สิบนะครับ อัตราการประหยัดมันอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดหก กิโลเมตรนะครับต่อลิตรนะครับ นี่ครับ มีบอกรายละเอียดครบนะครับแล้วก็น้ำมันนะครับ จุได้ประมาณ ห้าจุดแปด ลิตรนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมจะพาไปดูราคานะครับ ก็นี่ครับราคาอยู่ที่ ห้าสองนะครับก็ใช้เงินดาวน์เก้าบาทนะครับส่วนตารางการผ่อนก็ประมาณนี้เลยนะครับ สิบสองงวด สี่พัน กว่านะครับแล้วก็ยี่สิบสี่งวด สองพัน กว่าครับแล้วก็สามสิบหกงวด สองพัน ยี่สิบ บาทนะครับส่วนไฟแนนซ์ก็สามสิบหกงวดนะครับใช้เงินดาวน์เก้าบาทนะครับ ส่ง สองพันหกร้อยหกสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวนี้มีสี่สิบแปดงวดแล้วนะครับสำหรับไฟแนนซ์เนาะ ก็ใครอยากส่งแบบรถพังก็จัดได้นะครับสี่สิบแปดงวดครับ ก็ถูกมากครับอยู่ สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ บาทนะครับ ใครสนใจรุ่นไหนครับใครอยากดูรถรุ่นอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็นะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์นะครับ ก็ฝากกดแชร์นะครับแล้วก็ กด Subscribe นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผม